สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC รถแห่ลำเพลินเต้ยสะเดิดสุภูสุขคนครับสวัสดีบ่าวเบียร์ด้วยครับ วันนี้มาทำอะไรครับ วันนี้วันหยุด
ไอ้ว่าสิไอ้ทำความสะอาดรถล้างรถแล้วครับ
ได้ฤกษ์ได้ใช้ได้ฤกษ์ได้ยามไป
ก็ไอ้มันเซาฮ้อนกว่านี้จักหน่อยกันครับ
แม่นบ่
ครับ อากาศร้อนแฮงครับ
มันค่าขี้คร้านอยู่ติ <laughs> เอาบ่แม่น หยอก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  คือว่าล่ะมันฮ้อนเนาะ
แดดลมลมตกจัง
แม่น โอ้ย แดดเดี๋ยวนี้มันเพิ่น 45 แล้วติ
ครับ
เอาก็มีน้ำบอกขนาดนี้ เห็นว่าก็ได้ สุดจุดปุดเอาโลด
ฮ้อนฮ้อนเอา มัน
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน นอนบ่หลับ นอนบ่หลับ
นั่งอยู่ก็เหี่ยแตกครับ ครับ ก็เลยบ่ทันได้ขยับเขยื้อนปานใด กุ๊กกุ๊กเกียกๆ กันอยู่พอวันนี้นะ
ของไอ้รถ
ครับ เขาบ่ได้บ่
จันวุฒิบ่ไทยเขาติ มื้อนี้พากันเฮ็ดหยังเนี่ย เห็นจันแซ็คเซาบุรีรัมย์เนาะ เฮ็ดหยังกุ๊กกุ๊กเกียกๆ อยู่ทางหลัง
เกียกๆ อยู่ทางหลัง
ไป พาพี่พาน้องไปเบิ่งกันน่ะ เฮ็ดหยังอ่ะ เว้ย ลงมาทำไม เขาให้อภัยแล้ว เดือนแซ็ค โอ้ ได้ยินพาดพิงมาเถอะ ก็เลยงวก เฮ็ดหยังเนี่ย
เฮ็ดดอกครับผม
ฮะ
เฮ็ดดอกแหลมขามนะครับ ลองเช็คเบิ่งก่อนครับ
ป้ามันก็แตกคักแท้
มันก็หลุดครับ
ประมาณว่าเช็คสภาพความเรียบร้อยของลำโพงเนาะ วันหยุดครับพี่น้อง วันหยุด วันหยุด เอาคือบ่สว่านมาจังเร็ว สว่านอยู่บ้านบ่ดอกวะ <laughs> บ่ได้ออกแม่นนะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สว่านอยู่บ้าน
เนี่ย ตรวจเช็คความเรียบร้อยของน้องลำเพลิน แต่ว่าจะโดดลงมาดิล่ะ <laughs> ผู้สาวสิ
ต้องมาของหมู่บ้านเลยครับ
โอ้ ของหมู่บ้านวะ เออ ว่าสันเถาะ ป่านไก่เนาะ ขันน็อต พอได้หาได้สิบ พอได้ตื้มกัน หน่อยๆ เนี่ยก็เอาดิ
ต้องเบิกผู้จัดการเทศบาลจะป้ามือแล้วเนี่ย การต้องสนับสนุน
นี่
อันนี้ปวดมืออาจารย์แจ็คเนาะ
มีอยู่ อยู่บ้านแล้วมาให้ เอาออกกำลังกายไปก่อน แล้วจะซื้อให้ดอก ไว้มาทางนี้ครับพี่น้อง มือมิกรูปหล่อที่สุดครับ
ให้กำลังใจสัญญาครับ
ผู้ค่อยซัพพอร์ตช่วยผู้ดูแลครับ ด้านเทคนิคนะ
ช่วงนี้ขึ้นบ่ได้ครับ ขาสั่น อะไร
<laughs>
อันนี้เป็นผู้
เอ้า ยูทูบเบอร์น้องใหม่ตัวนี้ แม่นครับ เอาขยัน ขยัน ขยัน พี่น้อง FC คอมเมนต์มาอยู่ ต้องขยันถ่ายคลิป ต้องลงคลิป
อันนี้เป็นคลิปที่ 3 ของผมนี่
โอ้ 300 ติ
สาม
สามคลิป
สามเทื่อครับ สามคลิป
สามคลิป เขาไป 300 3,000 แล้ว เจ้าของก็ต้องสามคลิปนึง โอ้ย
ฮ้อนบ่ครับ อากาศฮ้อนบ่
โอ้ย บ่เหลือ บ่เหลือ ละลายไปเลยติ เอาลดหุ่น ลดหุ่น
ให้ซอยบ่ครับ ให้ซอยบ่
ที่เฮ็ดใช้นี่คืออยากได้สะพานไฟฟ้า
โอ้
โอ้ย มันมีอยู่ติว่าถ่ายรถไหม เออ เดี๋ยวถ่ายคลิปแล้วกันสิไปเบิ่งให้
ของมันต้องมีนะอาจารย์
วันมีอยู่นั่นล่ะ แต่ว่ามันยังอยู่บ่
ของมันต้องมี
เออ เอา เดี๋ยว ไปเบิ่งถ่ายรถให้ลองกัน
กันล้างรถนะครับ อีกหน่อยก็จะพากันล้างรถ ขอคำแนะนำจากอาจารย์สัญญานะ
บ่เห็นวะ เอาลงไปแล้ววะ ก็มีถ่ายรถไป บ่เห็นอาจารย์แท็ก เอาลงไปแล้ว
เอายังไง
สวรรค์ แล้วก็มันติดถ่ายรถมาอยู่เลย
เอาบ่าวเบียร์มาแล้ว ครับ ขอสัมภาษณ์บ่าวเบียร์นะครับ ครับ รถคันนี้นี่ประมาณจักตันนะครับ
ใช่ 10 กว่าตันนะครับ แต่ถ้าอาจารย์แท็กขึ้นก็เกือบ 20
อันนั้นบาท ลายเด้อ โอ้ย
โตเราซื้อ ผมก็ได้ยินข่าวว่าอยู่เด้อาจารย์แซ็คนี่บ่แม่นหนัก
ครับ
2 ตันบ่ แต่โตเราซื้อเด้
ไอ้คนครับ บ่แม่นช้างครับ
แต่ว่าได้ยินข่าวว่าอีกว่าหำเรา 2 ขีดอย่างนี้แล้ววะ
ระวังดิ มันผิดอยู่ดิ หาลางเทื่อ อย่าเว้าดิ
ไปทำครับ ไปทำ
บ่าวเบียร์ถามน็อตอิหยัง เออ อิหยัง เศษอิหยัง
เศษอิหยังน่ะ
มันมาตั้งแต่ครับ
มันคืออะไร มันคืออะไร
เอาบ่าวเบียร์เอาไปยัดไว้เฮ็ดหยังวะ
มันคืออะไร
มันคืออิหยังครับ
นะครับ ไปเจอศึกหนักมา 2-3 มื้อ
ตั้งแต่ตอนเอาไปอัน เก็บไอ้ที่ว่าตัวนั้นมันสีกไหมครับ ไอ้ช่างมันเอาไปไหนเอาไป
ไปลองไปหยัง อุปกรณ์ซัพพอร์ตบ่
น่าจะลืมเอาลงนะครับ นี่มันตกลงไปนั่นเป็นไงดี
เอา สู้ๆ ก่อน อาจารย์แซ็ค บ่เกินปีหน้าดอก จะซื้อให้สว่านน่ะ
7-8 เดือนครับ 7-8 เดือน
บ่เกินปีใหม่ เอา ซื้อให้แท้
ไอ้บอกไงตัวกระบอกยิงลมไอ้ตู้หมุนนะ ตอนนั้นมันฉีกครับ มันฉีกก็เลยได้เอาไปอันนี้
วันหยุดเฮาดูแล
โอ้เป็นนะครับเล็บหลุด
นี่ครับมุกบ่าวเบียร์ครับ มุกแต่ละมุกครับผมพยายามทำความเข้าใจ <laughs> แต่ว่าบางครั้งเถื่อเราก็มาแบบโอ้ยแบบเขาขาดมาถึงเลยแต่ละมุกของเรานี่ ว่าคือว่าอยู่ค่ายเดียวกันกับอาจารย์แซกได้ <laughs> ต้องทำความเข้าใจเองหน่อย <laughs> มุกล้ำลึก เอาคลิปนี้ก็บ่มีสาระอิหยังพอปานใดดอกพี่น้องว่าครับเว้าน่วงหัวม่วนวันหยุด สัพเพเหระซื่อๆ
ครับ
ขาดความอบอุ่น <laughs> บ่มีหมู่เว้า
ไอ้ทำไทยคลิปนี้มาเนี่ย ลงได้บ่เป็น
เอาพอแล้วติให้มันครบแล้วติ
พอแล้ว
เอาก็ปิดตัว
ปิดจังได๋วางได้
ก็เว้าจังได๋เอาเว้าบ่เป็นเอาคลิปนี้บ่มีอิหยังเด้อครับมาสอนอาจารย์วุฒิพาอาจารย์วุฒิถ่ายคลิปซื่อๆแล้วลงคลิปใหม่ครับพี่น้อง
คลิปที่ 3ครับ
คลิปที่ 3มันบอกเอาคอยเฮ็ดไปเดี๋ยวก็เก่งดอกเดี๋ยวก็เก่ง
จังไดก็ฝากพี่น้องเบิ่งแล้วก็กด
เออเนาะ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่
ผมก็ขอฝากพี่น้อง ผมก็สิปิดคลิปไว้แค่นี้
สำหรับท้ายคลิปครับขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามครับ ถ้ามีอันใดดีๆ ผมก็สิอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมกันครับ ทุกสถานการณ์เกี่ยวกับรถแห่เกี่ยวกับองค์กรสาวน้อยของเราเกี่ยวกับงานก่อสร้างงานทุกอย่าง
ครับผม
เอออันใดเกี่ยวกับสาวน้อยสิอัปเดตให้สู่พี่สู่น้องฟัง
ก็ขอให้พี่น้อง
ครับ
กดติดตามหลายๆสิบอก
เออครับบอกไปรวดแล้วแต่
กดติดตามช่องบ่าวเบียร์ด้วย
อ๋อ
พอเลยครับพอเลย
เอาโอเคครับพี่น้องเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ และสวัสดีครับ